24 วีรกรรมสุดโหดความเจ๋งของผู้ชายที่ชื่อมังกี้ดีลูฟี่ มังกี้ดีลูฟี่กัปตันเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางพระเอกของเรื่องผู้อยากเป็นราชาโจรสลัดผู้มีอิสระมากที่สุดในทะเลเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและมีเป้าหมายมุ่งมั่นในการเป็นราชาโจรสลัดลูฟี่หลงไหลในทุกแง่มุมของชีวิตโจรสลัดวันนี้เราจะมาดูกันว่าผู้ชายที่ชื่อมังกี้ดีลูฟี่นั้นมีความเจ๋งมากมายขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ 1. เป็นลูกชายของหัวหน้าคณะปฏิวัติอาชญากรอันดับหนึ่งของโลกมังกี้ดีดราก้อน 2. เป็นหลานชายของวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือมังกี้ดีกาฟ 3. เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับหัวหน้าหน่วยที่2ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวโปรตุกัสดีเอสลูกชายของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์และซาโบเสนาธิการของกองกำลังคณะปฏิวัติ 4. เป็นลูกศิษย์ของรองกัปตันกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ราชานรกซิลเวอร์เรรี่ 5. เป็นคนสนิทกับ1ใน4จักรพรรดิโจรสลัดผมแดงแชงคูดเป็นคนที่แชงคูดยอมเสียสละแขนของตัวเองเพื่อปกป้องชีวิตของเขาเอาไว้และเป็นคนที่แชงคูดมอบหมวกฟางที่เป็นของสำคัญให้ 6. เป็นหนึ่งในผู้ที่มีฮาคิราชันและมีฮาคิทั้ง3รูปแบบ 7. เป็นหนึ่งใน11ซูเปอร์โนวาของยุคสมัยโจรสลัดที่เลวร้ายที่สุด 8. เริ่มออกเดินทางสามารถเอาชนะพันเอกมอร์แกน มอร์แกนมือขวานแห่งกองทัพเรือได้ 9. จัดการโจรสลัดตัวเป้งในแถบทะเลอิสบูได้หมดบากี้ อารอง ดอนครีกจนได้ค่าหัวเริ่มต้น30ล้านเบรี 10. เริ่มมีชื่อเสียงโดยการทลายองค์กรบาร็อกเวิร์กและล้มหนึ่งใน7เทพโจรสลัดอย่างครอกโคไดลงได้ทำให้ได้ค่าหัวอัพเป็น100ล้านเบรี 11. ซัดโจรสลัดปากดีอย่างไฮยีน่าเบลลามี่โดยการชกเพียงแค่หมัดเดียว 12. บุกไปถล่มเกาะแห่งการพิพากษา NES ล็อบบี้ประกาศตัวเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกอย่างเป็นทางการโดยการให้อุซบยิงธงของรัฐบาลโลกทิ้งและจัดการหน่วยข่าวกรองสุดแกร่งของรัฐบาลโลก CP9 สมอบเกลี้ยงจนทำให้มีค่าหัวขึ้นเป็น300ล้านเบรี 13. บุกไปตบเกลียนหนึ่งใน7เทพโจรสลัดเก็กโคโมเรียทำให้โมเรียหน้าแหกและสูญเสียกองกำลังทหารซอมบี้ 14. ต่อยหน้าเผ่ามังกรฟ้าผู้ก่อตั้งรัฐบาลโลกทำให้พลเอกคิสรุต้องเดินทางมายังหมู่เกาะชาบอดี้ส่งผลให้หมู่เกาะชาบอดี้เกิดความวุ่นวาย 15. ลักลอบเข้าไปในคุกนรกอิมเพลดาวคุกใต้สมุทรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อช่วยพี่ชายอย่างเอสมัดอัคคีและพานักโทษแหกคุกอิมเพลดาวออกมาได้ทั้งหมด 241 คนสร้างความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับคุกอิมเพลดาว 16. พานักโทษจากคุกอิมเพลดาวเข้าร่วมสงครามมารินฟอร์ดสงครามชิงตัวโปรตุกัสดีเอสลูกชายของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์หลังจากจบสงครามค่าหัวขึ้นเป็น 400 ล้านเบรี 17. ร่วมมือกับทาฟาก้าลอทำลายแหล่งผลิตผลไม้ปีศาจเทียมเพื่อตัดกำลังของหนึ่งใน4จักรพรรดิโจรสลัดไคโดร้อยอสูร 18. จัดการหนึ่งใน7เทพโจรสลัดดองกิโฮเต้โดรฟามิงโกผู้เป็นคู่ค้าธุรกิจผลไม้ปีศาจเทียมกับไคโดและผู้คุมตลาดมืดส่งผลให้โลกใหม่เกิดความวุ่นวายและโดนจักรพรรดิไคโดหมายหัวและทำให้มีค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น 500 ล้านเบรี 19. บุกเข้าไปในอาณาเขตของบิ๊กมัมจัดการ2ใน3แม่ทัพขนมหวานของบิ๊กมัมลงได้ 20. ร่วมมือกับคาโปเน่แก๊งเบดทำลายแผนการลอบสังหารตระกูลวินสโมกและงานเลี้ยงน้ำชาของบิ๊กมัม 21. ส่งบรูคไปขโมยโรถโพเนกลีฟของบิ๊กมัมและทำลายรูปของมาเธอร์คาราเมลรูปบุคคลที่สำคัญที่สุดของบิ๊กมัมกลางงานเลี้ยงน้ำชาสร้างความปั่นป่วนและความเสียหายให้กับอาณาเขตของบิ๊กมัมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน 22. มีกลุ่มโจรสลัดที่คอยรับใช้ภายใต้ธงโจรสลัดหมวกฟางถึง 7 กลุ่มถูกขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเลคนที่ 5 มีค่าหัวสูงขึ้นถึง 1,500 ล้านเบรี 23. ร่วมมือกับคิดและทาฟาก้าลอจนสามารถโค่น4จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมและไคโดลงได้ 24. ได้รับตำแหน่ง 4 จักรพรรดิแห่งท้องทะเลและมีค่าหัวสูงถึง 3,000 ล้านเบรี เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 24 วีรกรรมสุดโหดความเจ๋งของผู้ชายที่ชื่อมังกี้ดีลูฟี่ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ